Make benefit from games. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีครั้งใน Grand Theft Auto San Andreas นะครับ เปิดเกมล่าทรชนคนปล้นเมือง ภาค San Andreas เล่นบน พี เอส ไฟว์ ต้องขอย้ำว่านี่คือ Definitive Edition นะฮะ ถูกปรับให้กราฟิกสวยยิ่งขึ้น gameplay เพิ่มมาให้เหมือนกับยุคปัจจุบัน โชคดีที่ภาคนี้ว่ายน้ำได้ ถ้าเกิดว่ากลับไปเล่นภาคเดิม ก็จมน้ำตาย อย่างที่ทราบกันดีครับ ลุงพีจะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วย ถ้าเกิดว่าพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะว่าเล่นเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ ข้ามเลยได้ไหม โอเค <laughs> รอทำไมวะเนี่ย ป่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย Francis International Airport Liberty City หลังจาก ห้าปีที่
Five years on the East Coast,
East Coast
it was time to go home.
ได้เวลากลับบ้านแล้วสักที โอ้ชัดเจนมาก ว่าไง เขานี่สวีทนะว่าไงสวีทต้องการอะไรเหรอแม่นะสิ แม่ตายแล้วไอ้น้อง อืมไปใสครับ Grove Street ครับผม กราฟิกชัดเจน ได้เห็นกางเกง ซี เจ แบบชัดๆ อืมอืมผู้โดยสารที่อยู่ในนั้น ยกมือขึ้น อืม หยุด คุกเข่าลง หมอบลงไปกับพื้น เฮ้ย ดีมาก อืม อ่า Vice City ครับ <laughs>
I'll take that, Hernandez.
เดี๋ยวฉันเอานี่ไปเองเฮอร์นันเด
Hey, that's my paper, man.
ส เฮ้ยเดี๋ยวนะเงินผมนะเงินผมอ่ะ
That's money. This is drug money.
นี่มันเงินค้ายาใช่ไหมล่ะเงินเงินผมนะเงินผมอ่ะเฮ้ยไม่ต้องห่วง
My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
หรอกนะเดี๋ยวฉันจะรายงานเองนะ เฮ้ย ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะขาวดีใจไหม
Welcome home, Carl. Glad you're back.
หวังว่าแกคง ไม่ลืมเรา
Forgotten about us, have you, boy?
ใช่ไหมไอ้หนุ่ม
Hell no, Officer Tenpenny.
ไม่เลยเจ้าหน้าที่เทพนี่
I was just wondering what took y'all so long.
ผมกำลังคิดอยู่ว่า ทำไมใช้เวลานานจังเลย ไปอยู่ในรถไป
Get in the car. Ease up, man.
เฮ้ยใจเย็นสิ ระวังหัวนะอ๋ออ๋อ
Watch your head. Oh, my bad.
ไปไปได้แล้วนะไอ้เจ้าไข่ยักษ์เอ้ยไอ้พวกเม็กซิโกเอ้ย อ๋อโทษโทษโทษ
My bag.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าอะ
Man, my bag.
กระเป๋ากระเป๋าผมอะ เรียบร้อย แสงนี่ย้อนแสงเอาสมองไม่เห็นเลย
How you been, Carl?
เป็นยังไงบ้างเขา ครอบครัวนายเป็นยังไงบ้าง
How's your wife? I'm here to bury my mom.
ผมมานี่เพื่อฝังศพ เธอคุณก็รู้
You know that.
ใช
Yeah, I guess I do.
่ ฉันคิดว่าฉันรู้เนอะและ ช่วงนี้แกทำอะไรอยู่
So what else you got shaking, Carl?
ล่ะเขาก็ไม่มีอะไร
Nothing. I live in Liberty City now.
ผมใช้ ชีวิตอยู่ที่ Liberty City
I'm clean.
ชีวิตใหม่ใสสะอาด
Legit.
ไม่แกไม่มี
Nah, you ain't never been clean, Carl.
ทางที่จะใสสะอาดได้หรอกเขา แล้วนี่อะไรล่ะเนี่ย
Well, what do we got here?
นี่คืออาวุธ
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago.
ปืนเจ้าหน้าที่พลาสกี้ที่ถูก ใช้เมื่อจัดการกับเจ้าหน้าที่ เมื่อสิบนาทีที่ผ่านมานี้ เจ้าหน้าที่เพนเดเบอรี่เป็นคน
Officer Pendlebury. A fine man, I might add.
ดีจะว่าอย่างนั้นก็ได้ นี่แกทำได้ไง
You work fast, nigga.
กันฮะคุณก็รู้
You know I just got off the plane.
ว่าผมเพิ่งลงเครื่อง มาก็ดีที่เราจับแกได้แล้ว
Well, it's a good thing we found you.
ก็เอาอาวุธมาได้
Retrieved the murder weapon.
ไง
That ain't my gun.
นี่ไม่ใช่ปืนผมนะอย่ามาโกหกฉันเขา
Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time?
นี่มันบ้าอะไร กันนะพวกคุณต้องการอะไร
When we want you,
เมื่อเรา ต้องการ
we'll find
เดี๋ยวเราจะตามหาแกเอง
you. In the meantime,
ในระหว่างนี้
try not to gun down any more officers.
อย่าเผลอไป ยิงเจ้าหน้าที่ใครเขาอีกเลย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวคุณจะทิ้งผมไว้ที่นี่ไม่ได้นะ
Y'all can't leave This Ballas country.
นี่มัน ถิ่นของบอลลาดอะ
I thought you said you was innocent, Carl.
ไหนแกบอกว่าแก บริสุทธิ์ไงเขา
That you don't bang.
ที่แกไม่ได้ยิงอะ
See you around like a donut, Carl.
แล้วเจอกันอีก นะเขา
Officer Pendlebury's down.
<laughs>
Oh, shit.
ไอ้เวรเอ้ย เอาอีกแล้วสินะ
Here we go again.
ถิ่นที่แย่
Worst place in the world.
ที่สุดในโลก Rolling Heights Ballas
Rolling Heights Baller country. And I ain't represented Grove Street in five years,
ฉันเองก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ แก๊งมาห้าปี แล้ว
but the Ballas won't give a shit.
แต่บอลลาสก็ไม่สนอยู่ดี เฮ้ย สุดยอด โอ้โห โอเคเลยครับ <laughs> ความความรู้สึกเดิม อารมณ์เดิม กราฟิกใหม่ control ใหม่ อ่า นี่แหละ control แบบ จี ที เอ ห้า โอเค ไป ปั่นจักรยานก่อน <laughs> อ๋อ วู้ฮู้ เรารีบปั่นมาจากที่นี่ รู้สึกว่า minimap นี่จะเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นแบบ ทรี ดี จี พี เอส คราวนี้มี locate ขึ้นมาแล้ว ส่วน notification บนมุมซ้ายนี่ก็ชัดเจนขึ้น ดูสะอาดสะอ้าน ชอบตรงที่เนี่ย จี พี เอส เนี่ยซ้ายมือเนี่ยเป็นแบบ ทรี ดี แล้วก็มีเส้น navigator บอกสักที ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ต้องจำเส้นทางเอานะครับ โอเค เบรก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 อันนี้อันนี้อะไร อาร์ หนึ่ง แอล สอง ยังไม่มี อันนี้กระโดด โอเค
Home.
Grove Street บ้าน
At least it was before I fucked everything up.
อย่าง น้อยก็เคยเป็นบ้านก่อนที่ฉัน จะทำทุกอย่างพัง โอเค อ่าทำไมผมชินกด แอล สอง อาร์ สอง วะเนี่ยอ่าลง อืม ชัดมาก โอ้ น่าชัดมาก เฮ้ย เครื่องเกม ในที่สุดตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาได้เห็นหน้าแม่ชีเจชัดสักที <laughs> หยุดนะทำอะไรเนี่ยข้าวไบรอันหยุดนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เอานะเดี๋ยวแม่ได้ยินนะ แม่เหมือนพวกเขาทำอะไรไม่รู้ อืม น่าชัดเจน เครียด ทำไมคอเป็นอย่างนั้นวะนะคอยึกยึก แกเข้ามาผิดบ้านแล้วไอ้โง่ เฮ้ยบิ๊กสโมกนี่ฉันเองข่าวใจเย็นสิใจเย็นโอ้ ซีเจเหรอ โอ้ยไอ้ลูกหมาเอ้ยเป็นยังไงบ้างมานี่มานี่ นี่ไอ้หนุ่มโอเคไหม ไม่เลย ก็แม่ฉันน่ะ นี่ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอกนะแต่ฉันสัญญาเลยว่าจะหาคนที่ฆ่าแม่ของแกให้นะแถวนี้มันเถื่อนน่ะ เหมือนที่เขียนไว้ในหนังสือเราสุขและก็ทุกข์ในเวลาเดียวกัน หนังสือบ้าอะไรวะก็หนังสือที่ทำให้เราหัวเราะ แล้วก็ร้องไห้ แต่ตอนนี้เราต้องรีบไปจัดการธุระของเราก่อนไปเจอพระผู้ของแกอยู่ที่สุสานก่อนแล้วกันนะไป เฮ้ย อย่าให้รู้นะใครฆ่าแม่ ไปเถอะไป <laughs> นี่หน้าแม่ชัดสักทีโอ้โหได้เห็นหน้าแม่ซีเจแล้วปลื้ม อยากจะขับไหมอ๋อได้เลยได้เลย รถสวยนี่สโมก แกก็รู้จักฉันดีนี่ไม่เลือกงานไม่ยากจนไง ห้าปีที่ผ่านมานี่ฉันคิดถึงแกมากฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะคิดถึงแกด้วยเหมือนกัน อืม เฮ้ยทุกๆคนดูซิว่าฉันพาใครมา
ข่าวเฮ้ยดีใจที่ได้เจอนะ
อืม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจากไปแล้ว เป็นอีกหนึ่งงานศพที่แกไม่ได้เข้าร่วมไอ้โง่เหมือนกับไบรอัน เฮ้ยเธอก็เป็นแม่ฉันเหมือนกันนะแต่ห้าปีที่ผ่านมานี้มันไม่ใช่ยังไงเลยนี่เธอคิดว่าจะไปไหนกันน่ะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันฉันจะไปหาซีซ่า
เธอห้ามไปยุ่งกับพวกมันนะเธอก็รู้ว่าเราไม่ถูกกันพวกมันชั้นต่ำอะ
นี่ฉันรักเขานะและแกเกี่ยวอะไรด้วย
อย่างน้อยฉันก็มีศีลธรรมเว้ย
คิดว่าเป็นคนอเมริกันที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเลยเหรอข่าวบอกเขาสิ
ตราบใดที่เขารักเธอทำไมก็ฆ่าเขาแกพูดอย่างนี้ได้ยังไงคิดว่าเป็นเรื่องของแกหรือยังไง
ไปตายซะสวีท
เฮ้ยเวรเอ้ยอีกแล้วเหรอวะเนี่ยมันบ้าที่สุดเลยทุกเรื่องเลยหมายความว่าไง อะไรนอกจากแม่ของแกตายอย่างนั้นเหรอ ทุกอย่างมันแย่ลงเรื่อยๆเดี๋ยวฉันจะให้แกดูเอง โทนี่ถูกฝังอยู่ตรงนั้น Little Devil อยู่ตรงนั้น Big Devil อยู่ตรงนั้น มันบ้าที่สุดเลยทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ถูกยิง แล้วค่อยถามทีหลัง หมายถึงว่ายิงก่อนแล้วค่อยถามใช่ปะเออ ไม่น่าเลย มา ถึงเวลาปั่นจักรยาน ไอ้คนจนต้องทนปั่นรถถีบ พบบอลลาสไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหระเบิด โอ้ยรถชน เราต้องรีบกลับไปที่ย่านของเราก่อนนะ หยิบจักรยานแล้วไปปั่นเลยตามฉันมานะโอเค เรื่องการตามนี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเองไป เร็วๆเร็วๆไปชนเขา อะไรวะเนี่ย ไปชนเขาทำไมเนี่ยโอ้ยมาแล้วมันยิงมันยิงไปแล้วโอ้โหมันเดียวเดียวมาละเดียวเดียวเดียวโอ้ยมาแล้วโอ้โหโอ้โหไอเลวไอเลวโอ้โห เดี๋ยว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 
Move it, C J, move.
ไปเร็วสิเจเจไปเร็วก็เห็นไหมเนี่ยมันจ่ออยู่เนี่ย โอ้แล้วมันไม่ไม่ยิงอ่ะอ้าวยิงแล้วโอเคไม่น่าทักเลย โธ่ โอ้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  โอ้ยโอ้ยคนอื่นก็มีเยอะแยะไอ้ชั่ว เฮ้ย อืม
Shit, a Ballas car's onto us.
บ้า เอ้ยพวกบอลลามันตามฉันมาเรา ต้องแยกทางกันนะ
Split up. Keep up, motherfucker.
ตามฉันมาสิเพื่อน ไป checkpoint save ไป รอด้วย ผมว่าคอ ซี เจ มันแปลกๆกันเพราะว่าเพราะว่ามันต้องเผื่อด้วยว่าในอนาคตเราทำให้ ซี เจ อ้วนขึ้นผอมขึ้นไอ้ผอมลงอะไรเงี้ยเขาน่าจะอัปเกรดฟิสิกส์ให้มันให้มันตรงกับปัจจุบันด้วยนะพวก ragdoll อะไรเงี้ยมันจะดีมากเลยมันจะดูแบบสมจริง มากกว่านี้ เวลาชนหรือว่าอะไรมันก็จะแบบเอ้ย ตัวแตก ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยยังตามมาอีกเหรอโอ้โห นี่ถิ่น Grove Street นะเว้ยไอ้ชั่ว โอ้โหนี่ย่านเราแล้วเนี่ยบอลลาดไอ้ชั่วนี่ย่านเราแล้วนะเอาไปอาจารย์ครับ นี่ย่านเราแล้วนะโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูมันจะมามันจะมาโอ้ย โอ้ยโอ้ยย่านนี่ย่านเรานั้นโอ้โหชั่ว ไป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  ถึงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนจอดอ้าว เลย อุ้ยเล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 ย
Move it, C J.
เฮ้ยขยับเจซีเจแกทำให้ฉันขายขี้หน้าแล้วเว้ย
You embarrassing us.
เมื่อกี้ฉันจัดการมัน
I got with them motherfuckers, though.
ได้นะทำให้พวกมัน รู้ว่าใครเนี่ยที่เป็นแก๊งสเตอร์ที่แท้จริงไรเดอร์นี่เอง
Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
แล้ว นายจะไปตอนไหน เขาไม่รู้เหมือน
I ain't sure,
กันน่ะคิดว่าจะอยู่ที่นี่
but I might stay. Things is fucked up.
ทุกอย่างมันแย่ลงจริงๆ
Well, the last thing we need is your help.
แกคิดว่าฉันอยากให้แกช่วยอย่างนั้นเหรอ ผมไม่เอาหน้า
Ah, man, I won't let you down.
ฉันไม่ทำให้แกผิดหวังหรอกสาบาน
I swear.
เลย
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
เอ้ยเดี๋ยว เราจะเรียกพรรคพวกมา รวมตัวกัน น่ะ
You want some?
นายจะมาด้วยไหม
I got a whole lot going on.
ฉันคิดว่าฉันขอผ่านดีกว่าฉันเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
Tired. I'll catch y'all later. Hey, yo,
เอ้ยนี่ ว่างๆก็
just drop in.
แวะมาหากันได้นะ
We all hanging out.
เออใช่จะ
Yeah,
ว่าไปอย่าลืม
and get yourself some colors, fool.
เปลี่ยนชุดด้วยนะ
And a haircut.
แล้วก็ทรงผมด้วยมันไม่เฟี้ยวเงาะถ้าเกิดจะไป
It's embarrassing to be seen with you.
เที่ยวกับนาย โอเค คุณสามารถ save ที่นี่ได้แล้วโดยเข้าบ้านของ ซี เจ เดี๋ยวภารกิจหน้าต้องไปตัดผมนะ จะได้เป็น representative ของ Grove Street อีกครั้งหนึ่ง บูรณะให้มันยิ่งใหญ่ครั้ง โอ้โห getting started โอเค respect ไป เข้าไปในบ้าน ไป save ก่อน สวัสดีครับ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 อ่า Johnson House save เกมในนี้เหมือนเดิมนะครับ ไป เสียดายยังไม่ได้มีจังหวะได้ยิงหรือว่าอะไรเลย ถ้าได้ยิงนี่จะมันมากทั้งนั้นเดี๋ยวเรา save ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย auto save ทำงานเยี่ยมไปเลยได้เวลาไปทำภารกิจอีกหนึ่งภารกิจถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดข้างบนนี้จะมีกล้องถ่ายรูปใช่หรือเปล่าวะดูซิทำไมมุมกล้องมันยังแปลกๆอยู่วะเนี่ย โอเคเนี่ยกล้องถ่ายรูปอ่า นี่เปลี่ยนชุด ไปหาไรเดอร์โทรโทรศัพท์มาใครวะ เหรอเอายังฮัลโหลฉันคิดว่าฉันอยากจะอธิบายอะไรหน่อยสวีทเหรอโอเคว่าไงตั้งแต่ที่นายจากไปนะที่เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมาก Grove Street ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว Civil Boulevard และ Temple Drive ไม่ถูกกันและกำลังแย่งพื้นที่ในขณะที่เราเองกำลังวุ่นวุ่นพวกบอลลาสกับวาโกสก็ยึดครองไปหมดแล้วยังไงก็ระวังตัวด้วยนะอ๋อครับขอบคุณขอบคุณที่บอกกันนะ โอเคขอบคุณที่มาแจ้งข่าวสารให้ฟังไป ไรเดอร์ อืม ไม่ต้องการอะไรวะ ก็มาเจอพรรคพวกไงไม่ได้เหรอเออได้ได้ได้สิทำไมจะไม่ได้เหรอดีใจนะไม่ทักทายกันไม่กอดกันหน่อยเหรอโอ้ได้เลยได้เลยได้เลยฉันผิดเองโทษทีโทษทีนี่นี่ว่าไงว่าไงนี่แล้วเตรียมปืนไว้ทำไมเหรอก็มันมีร้านพิซซ่าดูถูกพวกเราอย่างนี้ก็สวยเลยก็เลยจะไปสั่งสอนพวกมันว่าอย่ามาแหยมกับ Grove Street เอาด้วยไหมฉันเอาด้วยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก อืมเด อืม อ่ายังคิดเสียงไรเดอร์ไม่ออกอ๋อ ไปไปไป
Hey, show me how they drive on the East Coast,
ไป ขับรถได้เวลาขับรถละมาดูซิ ขับรถยังเป็นแบบไหน กด อาร์ สอง โอเคไปเยี่ยม แล้วนี่ตาแกริสเขายังตัดผมอยู่หรือเปล่าอ่ะก็แน่นอนดิว่าเขาตัดทรงผมของฉันเมื่อปีที่แล้วอ่ะรู้งี้ไม่ให้เขาตัดเลยบ้าเอ้ยอ๋อไม่รู้สิเดี๋ยวฉันจะลองตัดกับเขาดู อะไรก็ช่างเถอะแกมีเวลาห้านาทีนะเพื่อน แล้วแกจะกลับไปตอนไหนอ่ะไม่กลับแล้วฉันคิดว่าฉันจะอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะก็ครอบครัวไงเพื่อนๆฉันอยู่ที่นี่ก็พวกเราอยู่ที่นี่ตลอดเลยโง่ใช่ฉันรู้ฉันถึงกลับมายังไงล่ะเพราะฉันรู้ว่าอะไรขาดไปในตัวฉันน่ะ อย่าหวังว่าฉันจะใจอ่อนให้กับแกนะเว้ยเพราะที่ผ่านมาแกยังทำผิดอยู่นะ โอเคโอเคเข้าใจแล้วขอบคุณที่บอกนะเพื่อน ไปปลูกหนวดซะหน่อย มีตังค์อยู่แค่นี้ร้านนี้สุดยอดมาก <laughs> ปลูกผมไว้หนวดในเวลาเดียวกัน ผมยังไม่อยากเสียตังค์นะผมแค่อยากดูเฉยเออนี่ดีกว่าโอเคแปดสิบป่ะขอบคุณครับสุดยอดมากเลยเนี่ย กาวนี่จะล้างออกไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ล้างออกพ่อหนุ่มโอ้พระเจ้าฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าเขาบ้าแค่ไหนอ่ะปลูกผมได้ด้วยเก่งจัง <laughs> ดูดีขึ้นเยอะนะ แล้วนี่อะไรเนี่ย ไร้สาระสิ้นดีเลย แต่งตัวไม่เคารพแก๊งเราเลยจริงๆเลยแกเนี่ย เนี่ยแกผอมเกินไปนะซีเจ เข้าไปหาอะไรกินไปจากนั้นเดี๋ยวฉันจะจัดการกับไปธุระที่เรากำลังจะสะสางอยู่เนี่ย ไปได้เวลาไปหาอะไรกิน ต้องอยู่ในเขาเรียกว่าระดับมีน้ำมีนวลจะได้มีพลังถ้าเกิดว่าไม่กินอะไรเลยเดี๋ยวผอมเกินไปผอมแห้งแรงน้อย มา ดู status respect stamina muscle fat ไปทางนั้นซื้อกินก่อน สวัสดีครับต้องการอะไรครับผม มันที่จริงเอาแค่สองอันสองดอลลาร์พอเพราะว่าเราก็ไม่ได้เลือด หายอะไรยังไง ซื้อไป ซื้อแล้วครับ เรียบร้อย อืม ฮะเจ็บเฮบอืมไม่มีใครรู้เลย <laughs> ว่าใส่หน้ากากในในร้านโอ้ ส่งเงินมาซะนี่คือการปล้นนะ ไรเดอร์เอาอีกแล้วเหรอฉันไม่ใช่ไรเดอร์นะเว้ยไม่มีใครตัวเล็กเท่านายแล้วแล้วก็เสียใจเรื่องพ่อด้วยนะเฮ้ยนี่แกบ้าหรือเปล่าวะออกไปจากที่นี่กันเถอะแกนี่มันซีเจคนเดิมชัดๆทำให้เราโดนจับได้อะ ใช่เหรอวะ <laughs> ใช่เหรอโอ้ยบ้าเฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่งมันชัดการ โอ้ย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 ออกโอ้ยไล่ออกมายิงเลยเหรอโอ้ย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  เฮ้ยรออะไรอยู่อะฮะนี่นี่นี่กลับไปที่บ้านเร็ว โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอออย่าบังอย่าบังครับอย่าบังครับอย่าบังครับ ปิดเพลงไงครับเนี่ยปิดเพลงไงครับเนี่ย ผมเสียลิขสิทธิ์ครับผมเสียลิขสิทธิ์เอาเอาไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้ โอเค ถ้าจำไม่ผิดตรงหลังบ้านเราจะมีอาวุธอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเอาอาวุธด้วยดีกว่า ถึงจะไม่ใช่อาวุธดีอะไรมากแต่ก็น่าจะเป็นเอ่อพลั่วใช่ป่ะหรือว่าปืนกลวะ น่าจะใช่อยู่แล้วหลังบ้านตรงเนี้ย ไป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  จอดไรเดอร์ ไม่ได้ยิงกับเขาสักที ต้องรออีกภารกิจด้านหน้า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 นู่นนะอย่าลืมแวะไปหาสวีทนะเขากำลังบ่นเกี่ยวกับเรื่องกราฟฟิตี้พ่นสีอยู่อะ แล้วเจอกันนะเพื่อน เรียบร้อย respect โอ้โอเคโดยรวมตอนนี้ผมถือว่าตัว gameplay ก็ยัง ยังยังก็โอก็โอถือว่าโอเคครับแต่ก็ต้องรอดูตอนยิงอีกทีนึงเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีอาวุธตรงนี้ไหมนี่ไง เอา shovel จะเป็น Undertaker หรือไงวะเนี่ยเราอ่ะ อ๋อโอเค ปรับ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  ปืนอยู่แถวนี้ใช่ไหมอยู่ข้างบนนี้โอเคถ้างั้นเดี๋ยว part นี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่กับ Grand Theft Auto San Andreas นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าลุงพีพากย์ผิดไปผิดยังไงต้องขออภัยนะครับยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ